ละครไทยสมัยก่อน พระเอกนางเอกต้องยอมคน คนดูจึงชอบ แต่สมัยนี้พระเอกนางเอกต้องสู้คน คนที่ดูละครจึงรู้สึกสนุกสะใจ เหล่านี้คงไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิด แต่คือทัศนคติแห่งยุคสมัย ความจริงแล้วโต่งทางใดทางหนึ่งก็ไม่ดีทั้งนั้น ยอมคนมากไปบางทีก็ถูกเอาเปรียบ แต่การไม่รู้จักอดทน มองข้ามอะไรไปบ้าง บางทีก็กลายเป็นการทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ หากมองกันที่เหตุผล มองกันแบบใช้วุฒิภาวะ การจะยอมหรือไม่ยอมอะไร อาจต้องดูกันเป็นเรื่องๆ ดูกันเป็นบริบทว่าเรื่องนั้นสำคัญมากน้อยแค่ไหน ส่งผลกระทบกับใครบ้าง บางเรื่องยอมก็ดี เพราะลดความวุ่นวายในชีวิตลงได้มาก บางเรื่องยิ่งยอม ยิ่งเหมือนหาเรื่องใส่ตัว หาเหาใส่หัว เมื่อเป็นเช่นนี้ก็กลับมาที่การใช้สติปัญญาของเราเอง ว่าเราเลือกยอมหรือไม่ยอมอะไรมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราทำสุดโต่งเกินไป ชีวิตของเราก็เดือดร้อน คนบางคนเดือดร้อน เพราะไม่รู้จักยอมใครเลย บันทึกความคิดจดไว้ให้เธออ่าน พศิน อินทรวงค์